สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รัก นิยายเสียงวันนี้ เล่าเพื่อความสนุกสนานบันเทิง เรื่อง แอบดูพี่สะใภ้เขี่ยหอย อี พี สอง ค่ะ เล่าโดยแหม่มเจ้าป่าค่ะ ขอให้มีความสุขกับการรับฟังนะคะ หลังจากความลับที่สุดยอดของบอย ที่ไปยืนทำไม่ดีไม่ร้ายกับตัวเองที่ใต้ต้นชมพู่ ซึ่งความลับนี้ถูกกุมโดยพี่สะใภ้ของเขาเอง บอยจึงพยายามหาโอกาสที่จะปิดปากออนพี่สะใภ้ตัวดี ก็มักวนเวียนเข้าใกล้พูดจาเอาใจดูเชิง และซื้อของที่เธอชอบมาให้ เพราะพี่ออนมาจากครอบครัวที่ยากจน บอยจึงชอบซื้อของมาฝากบ่อยๆ เป็นการปิดปาก ออนเองเธอก็รู้จุดประสงค์ของบอยแต่ละครั้งแต่ก็รับของไว้ บอยไม่ต้องกังวลนะสบายใจเธอ รับรองพี่ไม่พูดหรอก แล้วเธอก็ทำท่ารูดซิปปาก จำไว้นะพี่ออน รักษาสัญญาด้วยนะ จริงอยู่แล้วไม่ต้องห่วง แต่ถ้าวันหลังพี่มีเรื่องอะไรให้บอยช่วยนะ บอยห้ามปฏิเสธนะจ๊ะ อิงออนแอบอมยิ้มอย่างมีเลศในเพราะเธอเองก็มีแผนในใจอยู่แล้ว บอยมองอย่างหวาดระแวงแต่จำใจพยักหน้าแล้วรีบเดินจากไปหลายอาทิตย์แล้วที่ออนไม่ค่อยได้อยู่บ้าน เสียงเคาะประตูดังหลายครั้งหน้าห้องบอย ครับกำลังมา เสียงบอยตะโกนออกไป เขาเดินไปเปิดประตูออกมา ออนยืนส่งยิ้มหน้าหวาน บอย พรุ่งนี้วันเสาร์บอยว่างไหมจ๊ะ มีอะไรครับพี่ ผมไม่ว่างครับ บอยมองหน้าอย่างสงสัยจึงขอปฏิเสธไปก่อน ที่มีงานให้บอยช่วยนิดหน่อย แล้ววันอาทิตย์ว่างไหมล่ะ งานนี้ช่วยไม่นานหรอกประมาณหนึ่งชั่วโมงเองบอยช่วยพี่เถอะ บอยจึงพยักหน้า ได้ครับ ช่วงบ่ายนะพี่ออน จากนั้นออนก็เดินหันหลังกลับไป บอยเองกลับมานั่งครุ่นคิดว่าเป็นงานอะไรกัน เขาหวาดระแวงสงสัย เช้าวันอาทิตย์ที่โต๊ะอาหาร ออนเอ้ย หนูจัดแจง ใส่แกงใส่ถุงให้แม่แล้วยัง เดี๋ยววันนี้แม่ไม่ทันเพลนะ แม่จะไปวัดกับพ่อ เสียงแม่สามีพูดกับลูกสะใภ้อย่างอ่อน ใส่ถุงเรียบร้อยไว้แต่เช้าแล้วค่ะแม่ ปอยที่กำลังกินกาแฟอยู่ก็เอ่ยถาม มาอีกแล้วเหรอครับแม่ แม่ไม่เบื่อเหรอครับ กินแต่หอยเนี่ย แม่หัวเราะ ก็ของชอบของแม่นี่นะ จากนั้นออนจัดแจงยกอาหารขึ้นรถเตรียมให้แม่สามี บอยกลับมานอนเล่นเกมในห้องนอน เสียงรถยนต์ขับออกไปจากบ้าน แสดงว่าแม่ไปแล้ว เขานึกถึงพี่สะใภ้ทันที วันนี้เขาเองก็มีนัดกับเธอ เขาเดินเงียบๆออกจากห้องนอนมาสังเกตการหน้าห้อง และยืนนิ่งๆที่หน้าประตูห้องนอนพี่สะใภ้ เสียงเปิดฝักบัวในห้องน้ำ เขาพึมพำ โอ้ อาบน้ำนั่นเอง เอ๊ะ หรือว่าเราจะแกล้งพี่ออนดีนะ เขายืนครุ่นคิดชั่วครู่หน้าห้อง แต่ใจเองก็ไม่กล้า กลับมานั่งเล่นเกมบนโซฟา ไม่นานออนเปิดประตูพรวดพราดออกมา เธอนุ่งกระโจมอก ผ้าถุงลายดอกที่เหน็บไว้อย่างละหลวม ผมที่ดำขลับตัดกับผิวที่ขาว หยดน้ำจากผมที่เปียกน้ำ หยดลงมาเกาะผิวไหล่เนินอก ทำให้ผิวดูเปล่งปลั่งมันวาว ดูเซ็กซี่ บอยต้องรีบหันหลังกลับเพราะความประหม่ากับภาพตรงหน้า อ้าว นึกว่าไม่มีใครอยู่ซะอีกตกใจหมดเลย แล้วเธอก็เดินหันหลังกลับเข้าห้องไป บอยรีบกลับเข้าห้องเช่นกันไปนอนคิดถึงภาพเมื่อครู่ ทำให้เขานึกถึงเหตุการณ์ที่อยู่ใต้ต้นชมพู่ ใจเขาเต้นตูมตาม เสียงเคาะประตูก็ดังขัดจังหวะ บอย ว่างแล้วยังพี่เสร็จแล้ว เสียงตะโกนเรียกของพี่ออนเขาถอนหายใจอย่างอารมณ์เสียที่เธอมาเรียกเวลานี้ ครับ บอยเปิดประตูเห็นอิงออนหิ้วตะกร้าใบใหญ่เข้ามาด้วย มองสำรวจเขาตั้งแต่หัวจรดเท้าจนเขาเขิน แล้วกลับหัวเราะเบาๆ ทำอะไรอยู่อะ บอย รู้นะ อย่าบอกนะว่าทำแบบนั้นน่ะ บอยทำหน้าฉุนเฉียวที่เธอรู้ทัน จะบ้าเหรอพี่ออน มีอะไรพี่ออน เธอไม่ตอบกลับดันเข้าเข้าไปในห้องแทน วางตะกร้าลงข้างๆเตียง ยืนประจันหน้ากัน ออนแตะที่ไหล่บอยลูบไปมาเบาๆ ช่วยพี่หน่อยนะ บอย อะไรล่ะครับพี่ออน ออนจึงรีบสั่งทันที ถอดเสื้อผ้าออกให้หมดเดี๋ยวนี้ บอยทำหน้าตกใจ ฮะ ถอดทำไมครับ มีอะไรให้ช่วยก็บอกมาสิพี่ออน ทำไมต้องถอด ไม่ต้องถาม นี่แหละ งานที่จะให้ช่วย แล้วเธอก็จับผ้าชิ้นสีแดงสดออกจากตะกร้า ส่งไปตรงหน้าบอย อ้าว ใส่ให้ดูหน่อยสิ พี่เพิ่งทำเสร็จอะ บอยหยิบกางเกงในตัวจิ๋วสีแดงสดกางออกดู โอ้ย จะบ้าเหรอพี่ออน ไม่ใส่จะใส่ได้ยังไงสีแดงน่าเกลียด กางเกงในด้วย จะให้ผมใส่ได้ยังไงโรคจิตเหรอพี่ออน พี่ออนคิดอะไรอะ ออนรีบเข้ามากุมมือน้องผัวไว้ น่านะ บอยช่วยพี่หน่อย ถ้าพี่ชายเธออยู่พี่ไม่ง้อเธอหรอกพี่ให้เขาใส่ได้นะ แค่เป็นแบบเอง อยากรู้ว่ามันจะสวยไหม พี่จะได้ผลิตออกมาน่ะ พี่เป็นคนเย็บเองกับมือนะ จะทำไม่ทำไม่อย่างนั้นพี่จะแฉให้หมดทั้งบ้านนะเรื่องของเธอ ออนทั้งขู่ทั้งขอร้องทำให้บอยจำใจต้องตกลง เธอเดินกลับเข้ามาในห้องอีกครั้งเมื่อบอยใส่เรียบร้อยแล้ว เขากำลังยืนเท้าสะเอวทำหน้าหงุดหงิดอยู่ที่ปลายเตียง อิงออนยืนตะลึงกับรูปร่างของเขา ถึงจะเป็นวัยรุ่นแต่หุ่นไม่แพ้พี่ชายเลยทีเดียว สามีของเธอนั่นแหละ กางเกงในตัวบางจิ๋วมันรัดแน่นจนเห็นรูปร่างของปลัดขิกที่นอนสงบนิ่งอย่างชัดเจน ออนมองอย่างเสียมารยาทเอื้อมมือไปจับดึงผ้าขยับไปมา มันแน่นไปหน่อยนะบอย แต่มันก็สวยดีทรงมันดีด้วยผ้าก็ดี เธอจับเขาหมุนไปอีกด้าน มันเป็นกางเกงในจีสตริงแบบผู้หญิงดีๆนี่เอง ที่มีสายเส้นเล็กๆ สอดแทรกอยู่ระหว่างตรงกลางสะโพกทั้งสองข้าง ออนเอื้อมมือไปดึงสายตรงนั้น ทดสอบความยืดหยุ่น โอ้ยพี่ออนทำอะไรเนี่ย ดึงทำไม มันรัดข้างหน้าแน่น ออนกลับหัวเราะ แค่ดึงเช็คความยืดหยุ่นของเนื้อผ้าเองทำไมล่ะ ทนไม่ได้แล้วเหรอ แก้มก้นบอยนี่กลมดีนะ อย่าพูดนอกเรื่องพี่ออนเสร็จแล้วยัง เธอเดินอ้อมมาด้านหน้า หยิบสายวัดมาวัดหว่างขา สองข้างตรงเป้า รอบเอว บอยที่ยืนไม่นิ่งขยับตัวไปมา เพราะหวาดเสียว กลัวพี่สะใภ้จะสัมผัสถูกน้องชายของเขา ออนก้มหน้าวัดต่อไปโดยที่ไม่สนใจ ในใจก็นึกขำตลอดเวลา อ่ะเสร็จแล้ว พี่จะออกแบบกางเกงในที่มันใส่สบายๆให้นะ จะลองวิชาที่พี่เรียนมาน่ะ โธ่พี่ออน ใครจะไปใส่กางเกงในสีแดงแบบนี้ล่ะพี่ ขายไม่ออกหรอก เชื่อบอยเหอะ แต่ออนกลับหัวเราะชอบใจ นี่บอย ที่บอยใส่อ่ะ มันกางเกงในของพวกเกย์พวกกระเทยจ้า บอยตวาดเสียงหลง พี่ออน บอยไม่ใช่เกย์บอยไม่ใช่กระเทยนะพี่ออนมาให้บอยใส่ทำไม ไม่ใช่ ก็แค่ให้บอยอ่ะ เป็นหุ่นทดสอบเฉยๆ แต่หุ่นบอยดีนะ เหมาะที่จะเป็นเกย์มากเลย แล้วเธอก็หัวเราะ รีบคว้าตะกร้าวิ่งออกนอกห้องไป นี่ก็จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง กดติดตามด้วยค่ะ